สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน เดี๋ยวเราก็มาเปิดบ่อใหม่ครับ เอาไอ้นั่นไปเทไหนวะ เร็วยัง โอ้ ลูกรังครับ ลูกรัง วันนี้เรามีงานลูกรังอยู่ 30 เที่ยว นี่จัดไป เจาะก่อนให้มันเป็นนี่ก่อน น่าจะไม่ลูกแล้วครับ น่าจะแม่แล้วตรงนี้ อะไร เอาไม่รู้แล้ว แล้วเอาไปเทไหนล่ะ เอ้ย ไปเทหน้าโรงเรียนทำไมอ่ะ ลูกรังเขาไปเทประโคนชัย เปิดบ่อใหม่ครับ เปิดบ่อใหม่ โอ้ ฝุ่นตลบเลยพี่น้องเอ้ย ตรงนี้เราจะเจาะ นี่มีลูกรังด้วย นี่เราก็จะวิ่งลูกรังด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวนี้เราเปิดหน้าดินออกนิดหนึ่งก่อนครับ อันนี้เราเปิดบ่อใหม่ครับ หน้าดินก็มี ลูกรังก็มี ดินดานก็มีครับ วิ่งกันทั้งปีอยู่นี่แหละ วันนี้อยู่กับเจ้ามักไฟนะครับ มักไฟร้อย รู้สึกว่าลูกรังจะบางเหลือเกินครับ ไปแล้วพี่น้อง จะมีทีมงานเขาเข้ามาเอาลูกรังด้วยนะครับวันนี้ ทีมงานเสี่ยอาร์ม หน้าดินก็เรามีแล้วนะครับว่าจะเทงานแปลงอยู่ประมาณ100 เที่ยว อันนี้ก็เอาลูกรังเอาหน้าดินไปลง เปิดหน้าดินไปก่อนแล้วก็ลูกรังก็ จัดต่อเลยครับ นี่เอาหน้าดินออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคอยดูว่าทีมงาน ซีอาร์มนะครับเขาจะเข้ามาเอาลูกรังแล้วก็ช่วยวิ่งเขาด้วย ฝุ่นตลบอบอวนครับนี่ตั้งแต่เกี่ยวข้าวเสร็จฝนไม่มาสักเม็ดเลย วันนี้เราแยก2 ทีมครับ2 ทีม เดี๋ยวจะเอาน้ำมันเอากับข้าวไปส่งอีกทีมหนึ่งโอ้มองเห็นไหมพี่น้อง FC ฝุ่นตลบเลย ไอ้โอ้ เดี๋ยวเราจะพามาดูว่าเราจะขุด สระลูกนี้ ใหญ่เท่าไหร่ครับประมาณ1 ไร่ ตรงนี้จะเป็นแหล่งลูกรังนะครับแต่ว่าจะสวยหรือไม่สวยเดี๋ยวเรา ขุดหากันอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เริ่มเปิดแล้วครับ ไป อันนี้เช็ครั่วซึมสายไปแล้วครับ จะแห้งไหม โอ้น่าจะแห้งอยู่ครับ เจอแล้วครับลูกรังลูกรัง เดี๋ยว งานลูกรังเราก็มีนะครับ ดินเหนียว ก็มี มีหลายอย่างให้เลือก ทิ้งดินเหนียวเร็วจังเลยครับ เจาะมิกผสมโรเลยครับ ดูสภาพแล้วน่าจะมีไอ้ลูกรังเป็นเม็ดๆนะ ไหนล่ะไอ้พวกนั้นน่ะ ฮะ ผสมไป ไหนไอ้เบิร์ดล่ะ
เกียร์ขาด
ฮะ
เกียร์ขาด
เกียร์อะไร
เกียร์รถอ่ะ
ไปเชื่อมนี่
เชื่อถอดไปที่ครับ
มันขาดอะไรแบบไหนอ่ะ
ว่ารถแรง มันบอกว่ารถขาด
เออ
เอาเตอร์
โกกองโกกองยังไม่ต้องตบแต่งจังอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวค่อยทีหลังอย่างเดียวเลยเอาไอ้นี่กองกองไว้ก่อน
ยังไม่เคยได้ทำสักที
มันไม่ได้เสร็จวันนี้หรอกเรื่องซ่านะ นี่ก็รถไถครับ เฮ้ย พอได้แล้ว
มันไปให้ตัวไหนเนี่ย
ปัดหน้าดินออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเสียดายครับ เอาหน้าดินเอาไว้ขายอีก ติดตามด้วยนะครับเปิดบ่อใหม่อีกแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ